ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 11 เมษายน 2565 นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะ เข้ามาใหม่ เบิ่งคลิปแอดมิน เบิ่งคลิปแอดมิน เบิ่งวันที่นำแน่เด้อจ้าเด้อ ดูวันที่ด้วยนะคะ มื้อหนึ่งแอดมินจะลงคลิป มื้อละคลิปเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางเลขฮานอย เนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วเบิ่งวันที่พ.ศ. นำเด้อจ้าเด้อบ่แม่นเบิ่งแต่ตัวเลขเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้แอดมินเห็นใต้คอมเมนต์ ว่า เบิ่งช่วงเช้าเป็นหยังคือเด่น5กับ6พอไปเบิ่งช่วงบ่ายเป็นหยังคือเด่น2กับ3เบิ่งดีๆเด้อจ้าเด้อดูวันที่ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เด้อจ้าเด้อ เข้าเลขในตารางเนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้เก็บบ่ได้จักน้อยเด้อจ้าเด้อแอดมินขอโทษทุกท่าน เนาะจ้าเนาะ แอดมินเจาะบ่เข้า เลขในตารางเด้อจ้าเด้อ เลขในตาราง53แอดมินเจาะบ่เข้า เจาะ6ชุดเด่น บ่เข้าเลยเนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้เก็บบ่ได้จักน้อยเด้อจ้าเด้อ ล่อง6บ่มาเลยเนาะจ้าเนาะ แอดมินเจาะไปที่61 63 64 34 12และ13เนาะจ้ะเนาะ เก็บบ่ได้จักน้อยเลย แอดมินขอโทษทุกท่านเนาะจ้ะเนาะเจาะบ่เข้า สำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ช่วงนี้เข้าเทศกาล สงกรานต์เนาะจ้ะเนาะบางท่านอาจจะกลับบ้านหยุดงานกลับบ้านแล้วสำหรับแอดมินหนูน้อยบ่ได้กลับเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่กลับบ้าน ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะเที่ยวให้สนุกนะคะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบประจำวันที่ 11 เมษายน 2565 เลขในตารางนะคะ แอดมินว่าจะเล่าความฝัน ให้ท่านผู้ชมฟังแอดมินยังบ่ทันได้อัดคลิปอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะบ่บอกจะบอกคลิปหน้านะจ๊ะเนาะแอดมินขออีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวถาฟังเด้อจ้ะเด้อความฝัน6 7 4 5 8 9นะคะ เด่น6และรอง7นะคะ สำหรับสายวิ่ง สายออกกำลังกายนะจ๊ะเนาะสายแลน ท่านใดที่ชอบวิ่งชอบแลนชอบออกกำลังกายเด่น6และรอง7เด้อจ้าเด้อ สำหรับเลขในตารางยังบ่ทันหลุดเด้อจ้าเด้อแอดมินเจาะบ่เข้า ท่านใดที่จับเป็นแล้วเลขในตารางจับเองได้เลย เด้อจ้าเด้อเพราะว่า เมื่อวานนี้แอดมินเจาะบ่เข้ามื้อนี้ก็มาลุ้นต่อเนาะจ้าเนาะ ลุ้นต่อใน6ชุดเด่น จะเข้าหรือจะหลุด6ชุดเด่นนะคะ6 7 7 9 7 4 7 5 7 8และ8 9นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อจ้าเด้อ5 บาท 10 บาท สำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องแอดมินนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องสนับสนุนแอดมินเด้อจ้าเด้อ ซื้อเลขถูกแล้วกะ บ่ต้องเอามาให้แอดมินนะจ๊ะเนาะเพราะว่าแอดมิน ให้ด้วยใจนะจ๊ะเนาะแอดมินหนูน้อยให้ฟรีๆแอดมิน บ่คิดอีหยังเนาะจ๊ะเนาะแอดมินได้เฮ็ดแอดมินก็มีความสุขแล้ว บ่ต้องเอามาให้แอดมินเด้อจ้าเด้อเก็บไว้เลยจะไปทำบุญไสก็แล้วแต่ท่านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบ่ต้องเอามาให้แอดมินแอดมินให้ฟรีเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้หวังสิ่งอิหยังตอบแทนทั้งนั้น แค่อุดหนุนสินค้าทางร้านแอดมินก็พอแอดมินก็จะมีผลิตภัณฑ์มาขายเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นครีมสบู่ สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับสบู่สมุนไพรอัดก้อน 10 ก้อนราคา 185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อ มีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางและแบบโอนเนาะจ้ะเนาะสำหรับครีมก็จะมีครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนเนาะจ้ะเนาะชุดละ 150 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอันนี้แอดมินโฆษณาก่อนนะจ๊ะเด้อเพราะว่าตอนนี้ของหมดเนาะจ้ะเนาะของยังบ่ทันได้เข้า สบู่ก็หมดครีมก็หมดหลังสงกรานต์จังว่ากันใหม่เนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ ทางขนส่งเพิ่นก็ อาจจะปิดเด้อจ้ะเด้อ แอดมินก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมาขายเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ โทรเข้ามาสั่งมาอุดหนุนแอดมินได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าจะเอามาให้แอดมินฟรีๆนั้นแอดมินบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ากว่าจะซื้อเลขถูกมันก็บ่ได้ถูกง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ตั้ง3รอบเพราะว่าทุกท่านก็บ่ได้ซื้อหลายซื้อแค่5 บาท 10 บาทพอได้ใช้เด้อจ้ะเด้อพอได้ใช้บ่ต้องเอามาให้แอดมิน ถ้าอยากให้แอดมินก็คือมาอุดหนุนสินค้าทางร้านแอดมินเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่อยากได้เงินไผฟรีๆเด้อจ้ะเด้อ3ชุดเน้นนะคะ74 75และ78นะคะ เพราะว่ามีคนเคยมาบอกแอดมิน ว่าให้ตั้งกลุ่มเนาะจ้ะเนาะตั้งกลุ่มไลน์ให้แนวทางเลขฮานอยเก็บเงิน แอดมินบ่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่เฮ็ด เพราะว่าซื้อเลขก็บ่ได้ซื้อถูกง่ายๆตั้งหลายรอบ เลขแอดมินให้ก็บ่แม่นน้อยๆชุดเนาะจ้ะเนาะตั้ง6ชุด บางมื้อก็เข้าบางมื้อก็หลุด ให้ฟรีๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินบ่ได้คิดหยังหลายซื้อถูกก็ถูกไป บ่ถูกก็ซื้อใหม่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ